สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ผมเอ็มกับช่อง PM ford นะครับวันนี้นำมาสอนวิธีการใช้งานเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ตัว M นะครับที่อยู่ในรถยนต์ของ Ford นะครับอันนี้ก็จะเป็นเกียร์ที่เป็นเกียร์หน้าตาแบบนี้นะครับนี่ถ้าใครพร้อมที่จะรับชมแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครกดแล้วเนี่ยก็ตามรับชมได้เลยครับ อย่างแรกนะครับ สมมุติว่าเวลาเราจะเปลี่ยนเกียร์ทุกเกียร์เนี่ยเราจะต้อง shift ด้านหน้าตัวนี้นะครับเหยียบเบรกแล้ว shift ตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะไปเกียร์ M เลยนะครับ มันจะไปไม่ได้นะครับนี่พอเรา shift ไปสุดแล้วมันจะได้แค่เกียร์ D เราจะต้องปล่อยก่อนถึงจะมาเกียร์ M ได้นี่นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ หรือว่าใครที่เดินหน้าอยู่แล้วเนี่ยใช้เกียร์เดินหน้าคือเกียร์ D อยู่แล้วนะครับ แล้วจะ shift ไป M เวลาที่จะแซงก็ shift ได้ทันทีเลยนะครับ แบบนี้อ่าแล้วก็วิธีการบวกลบเกียร์นะครับ จะมีที่หัวเกียร์ตัวนี้นะครับ คือเกียร์บวกกับลบ บวกก็จะเป็นด้านหน้านะครับ ลบก็เป็นด้านล่างนะครับแต่เราลองดูที่หน้าจอตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัว M เอ็ม หนึ่ง คือเกียร์หนึ่งนะครับ บวกคือเกียร์สองนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ หนึ่ง สองทำไมถึงไปสาม สี่ ห้า หกไม่ได้ เพราะว่ารอบเครื่องของเขายังไม่ถึงรอบที่จะเปลี่ยนเกียร์ได้นั่นเองนะครับผมถ้าใครขับไปแล้วเนี่ยอยากจะแซงก็แนะนำว่าสมมติเราตอนนี้อยู่เกียร์สี่นะครับแล้วก็ shift ลบมาหนึ่งเกียร์ให้เหลือเกียร์สามก็จะแซงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ วิธีกลับไปเกียร์ D ก็ shift กลับขึ้นไปได้เลยนะครับอ่าแล้วก็ดันขึ้นไปตัว P ได้เลยนะครับถ้าจะดันไป M อีกไปไม่ได้ต้องอยู่ที่ D ก่อน แล้วค่อยดันไป M นะครับแบบนี้นะครับผมวิธีการใช้งานเกียร์ manual เกียร์ M อ่าหรือจะใช้ขึ้นเขาลงเขาก็ทำแบบนี้ได้เลยนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ